เฮ้ยกบสี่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  กบสี่กบสี่
ปั๊มสับเตือนไปกูอยู่ไอ้ก้อนมาไล่ยังกูอยู่
เอ็มเจเอ็มเจไหนพี่
คนกลับมาเนี่ยคนกลับมาเนี่ยคนกลับมาอยู่อยู่แตกตามยางอยู่
ไปใหญ่ไปทีวีไปทีวี
ไปทีวีไปทีวีผมอยู่ไปทีวีผมอยู่ไปทีวี
ผมนี่
กบขาวป่ะกบขาว
ไหนชิโร่ไหนชิโร่พี่สอง
ผมนี่ผมขาว
มูลเนี่ยรถประมูลขาวส้มเนี่ยโดนหนักแล้วเนี่ย
เดี๋ยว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 
ตรงไหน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 
ขึ้นเวที
เนี่ยมึงเห็นป้าเปล่า
ป้าอะไรวะ
ควันขึ้นรถป้าควันขึ้น ตัวล่วงไม่ตัวล่วงไม่ตัวล่วงไม่ตัวล่วง
เห็นป้าป้ายทีวีเห็นเป้า
มาลงมาลงตรงไปเซิร์ฟมาลงตรงไปเซิร์ฟมองรถพี่เซิร์ฟ
ต้นไม้รถเติมรถ
ก็ลงเยอะนะก็ลงเยอะนะ
ต้องรอรถ
ใครมีปืนใครมีปืนยิงมันด้วยนะบนรถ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 
เฮียข้างก็ไป
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้เอ้ยแต่ว่าแต่ว่ารถจะพังถูกแล้วนึงขอซ่อมก่อน
ตรงไหนอะพี่ยูเป็ดนี่อยู่ไหนกันอะ
เบิ้มหลวดเบิ้มหลวดเบิ้ม
อยู่ไหนวะจกจกอยู่ไหนวะ
โอ้อยู่หน้าทีวีเก่าพี่ทีวีเก่าทีวีเก่า
บ๊อบเวทีบ๊อบ
อยู่อยู่พี่
หน้าเวทีเลย
แท็กดำนี่แท็กดำแท็กดำน่ะ
เราแยกไปสองกลุ่มมาเนี่ย
สวยสวยสวย
ตายตาย
ค่อยๆกินไปได้ปะค่อยๆกินไปได้ปะ
ชุบให้ชุบให้พี่เล่นเลยพี่เล่นเลย
ค่อยๆกินไปหน่อยดิ
ไป
ไม่ได้
เฮ้ยกูชูเพื่อนแล้วกูชูเพื่อนแล้วกูชูเพื่อนแล้ว
ตายตายตาย
สวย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 
ตายแบ็คตาย
ชูเพื่อนได้นะชูเพื่อนได้นะไอ้ระวังหลังนะระวังหลังระวังเขาแทงหลัง
พี่อ้ำชุบอยู่พี่อ้ำชุบอยู่จะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
กูจะไปเนี่ยกูจะไปหัวเนี่ย
ชุบต้องยังชุบต้องยัง
ยังยังยัง
ไอ้สัตว์หัวปะเตะอะปะเตะปันเหยินอะดูใครอะ
ไปชุบเพื่อนแบ็ค
เดี๋ยวมันชุบเพื่อน
ไอ้เหี้ยนี่มึงเอาเหี้ยนี่ได้หาอย่าปิดตัวชุบดิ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 เพื่อนเพื่อนเราตายก่อนพี่
ตายตายตายเล่นไป
เฮ้ยมึง
เอาวิ่งบน
ปิดตัวชุบมันใครมีมีดปิดตัวชุบมัน
โอ้ย
โอ้ยเยี่ยวิ่งเป็นหมา
เฮ้ยพี่ใครเนี่ยพี่พี่ก๊อฟได้ไหนพี่ศพศพครับมันไอ้ไอ้หัวม่วงตายเปล่า
ธนาคารได้หน่อยธนาคารคนไหนตายได้หน่อย
บนรถบนรถไอ้มามามึงขึ้นมาไอ้สมิธกูเตะให้
ตาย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 
เฮ้ยไปไปเลยข้างหลังเลยข้างหลังเลยมาตายเยอะมาตายเยอะมาตายเยอะปิดตัวชุบไปไม่เลยไม่ไม่ไม่เลยปิดตัวชุบ
กูเตะให้แล้วตัวมันนิ่ง
ขอตาดิ
แกขอตาดิ
ตาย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 
ไอ้แบลลี่เอา
เงินพวกกูไม่ได้วะ
แบลลี่กูเตะให้ ตายป่ะตายป่ะ
ตาย
พี่พี่โจด้วยพี่โจพี่โจตาย
พี่โจตาย
พี่โจแล้วกูชุบกูชุบชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วเฮ้ยมีปิดตัวชุบดิเอามีดไปแล้วปิดตัวชุบไม่หมดดิควักมีดควักมีดปิดตัวชุบไม่หมดดิไอ้เหี้ยนี่ชุบไอ้เหี้ยนี่ชุบ
โอ้
ก็ทีมมันทีมมันลงทีมมันลง
แม่งแทงไม่ตายที
ตัวชุบปิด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 ตัวปิดตัวชุบดิไปห่อไปห่อไปรีบไปสวยสวยเพื่อนสวยไปห่อไปห่อไปห่อปิดตัวชุบปิดตัวชุบปิดตัวชุบ เพื่อนตายปะ บ๊อบตายบ๊อบตายบ๊อบตาย
เขาจัง
ปิดตัวชุบดิปิดตัวชุบปิดตัวชุบดิ
แต่ พวกกูในเงินเดิมพันยังไม่มีปัญญาทวงเลยสัสทวงไอ้อยากคิด
ไอ้สัตว์มึงคุยอะไร
ไอ้พวกใต้ตีนเด้อ
ดินี่เมดิมึงไล่ตีนี้มึงเดินเข้าไปมึงโถงเข้าไปมึงโถงเข้าไป
แม่งแม่งแม่งมีปืนเยอะ
อะไรตัวบิดมึงทำเหี้ยอะไรไอ้น้องมึงทำอะไร
จะหมดแล้ว
มึงอาจจะหมดไอ้ควายจะหมดคุยอะไรมึงอาจจะหมดไอ้สัตว์มึงอาจจะหมดไอ้
ไปเล่น
ชุบเลยดิกูชุบ
ไปเล่นไปเล่นไปเล่น
ขยะเออ
อื้อหือสัตว์ ยาหมดแล้วว่ะชิบหายละ reset เพื่อนหน่อยดิ reset เพื่อนหน่อยดิ reset เพื่อนหน่อยดิ ปืนแม่งเยอะเกินนี่บางที
แบ็คตื่นแล้วไปเล่นเดี๋ยวกูไล่ชูเบง
บัมรถออกบัมรถ ออกไปออกไป
ผมอยู่ไหนเบอร์
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
กันให้กูกันให้
ห่อเพิ่มมาเลยพอแล้ว
ไม่มีห่อกูไม่มีห่อกูไม่มีห่อห่อไปดิแบ็ค
เพื่อนตายป่ะไอ้เหี้ยนี่ตายไอ้เหี้ยนี่ตายผมชุบเพื่อนให้
ไปหน่อยออกไปหน่อย
ชิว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 ไปห่อดิห่อดิห่อดิห่อไปดิ
พี่บ๊อบไปห่อเลยพี่
โจแล้ว เออระวัง
ปืนแม่งเยอะเกิน
เกิดเกิดชิวชิวชิวไหวชิวไหวชิวไหวชิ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 วชุบมาติดแล้วชุบมาชุบมาติดให้ชุบมาติดให้ชิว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 
ฮาคีหมดชิวชิวฮาคีหมดชิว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 ช่วยได้เยอะอยู่ช่วยได้เยอะอยู่ชิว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 
มึงเต็มสล็อตจริงป่ะ
เก็บวุฒิครับเก็บวุฒิเก็บวุฒิเก็บวุฒิครับเก็บวุฒิ
ไอ้แย่ได้ได้เด็กเหี้ยไอ้เหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์
ชุบเพื่อนเหี้ยไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้เด็กไม่ได้ทำเสียงหล่อนะมึงไอ้เหี้ยบ็อกซิ่ง
ไอ้ขยะไอ้ขยะไอ้อะไร
เฮ้ยแต่ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อน
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
ตำรวจ
ชุบไปหมวก
เย็นเย็น
ไปหน้ากาก
เย็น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  เอาไปทำเอาไปทำสอนอไปทำสอนอไปทำสอนอ
ข้อหาอะไรวะเนี่ย ข้อหาอะไรครับเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่ครับ
ผมยังไม่ได้แทงเลยครับ
ดูหลักฐานไหม
ไหนครับ
ที่เลขอะไรครับกระเป๋าเอ้ยเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไร
เบอร์สี่หกแปดครับ
เดี๋ยวจะผมเอาไปสอนน้องกันแล้วกัน
ขอราเมงขอกาแฟ
นะครับ
ขอทุกอย่าง
ครับ
รอจะหมด
ขอขอผมไม่เห็นประกาศหมายจับอะไรเลยอะ
มันยังไม่ได้ประกาศครับ
เอ้าแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าผมโดนคดีอะ
เดี๋ยวจะให้ดู
เอ้า ไอ้เหี้ยอย่างนี้ได้เหรอ ฮะ อะไรอะ แม่ผมแทงไปตอนนึงแต่มันมีประกาศจับแล้วอยู่ดีก็มาล็อกไอ้เหี้ย คืออะไรอะ อย่างนี้ได้เหรอ ถ้าไม่รู้ก็คือไม่รู้หรือเปล่าไอ้เหี้ยใส่หน้ากากนะเว้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยคุณไม่รู้ว่าผมเป็นใครแล้วคุณมาจับผมได้ไงเนี่ยผมอยากรู้อะ
จำหน้ากากได้
จำหน้ากากคุณก็ต้องเอาประกาศสิคุณไม่ได้ประกาศอะไรเลยอะแล้วอยู่ดีคุณมายิงล็อกเลยอะคืออะไรตลกปะเนี่ย คุณไม่ได้ประกาศหมายจับอะไรผมเลยนี่ มันต้องทำตามขั้นตอนหรือเปล่าครับต้องประกาศหรือเปล่า
พี่เคพี่
อะไรครับเนี่ย ที่ตลกอะไรวะเนี่ยกูเจอเฮียอะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้เชื่อวะ
ส่งรูปหลักฐานให้ดู
ไม่มีประกาศประจับอะไรเลยครับ แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าผมติดคดีอะถ้าผมติดคดีผมก็ต้องหนีแล้วดิ
ทำไมครับส่งส่งมาหน่อย
ผมมีโทรศัพท์ครับ มันไม่เกี่ยวหรอกครับว่าหลักฐานหรือไม่มีหลักฐานนะครับมันก็ควรประกาศหรือเปล่าครับว่าใครโดนคดีอะไรอะ แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าผมโดนคดีอ่ะคุณจะเอาความผมอ่ะแล้วผมจะรู้ไหม ไอ้เหี้ยตลกอะไรวะเนี่ย กูมาโดนเหี้ยอะไรอีกแล้วเนี่ย ไม่รู้ก็คือไม่รู้หรือเปล่าวะไอ้เหี้ยตลกปะเนี่ย
อันนี้คือผมไม่รู้ชื่อ
อ่าไม่รู้ชื่อแล้วคุณจะตามยังไงอ่ะ ก็ก็ผมใส่หน้ากากไงก็ผมใส่หน้ากากไงคุณไม่รู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับตัวผมนี่ แล้วผมจะรู้ได้ไงอ่ะว่าผมโดนคดีอ่ะแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าคุณจะเอาความผมอ่ะ ผมก็ไม่รู้นี่ ถ้าคุณเอารูปลงทวิตหรืออะไรมีข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยผมจะได้รู้ไงครับเอ้ยว่าคนนี้นะครับเพราะคุณมีหลักฐานคุณก็ ลงเลยครับทวิตประเทศอ่ะ
ไม่ลงลงส่งส่วนตัวให้เขาเลยถ้าหลักฐานมีอ่ะส่งส่วนตัวให้เขา
อ่ะแล้วไม่ประกาศเหรอครับไม่ประกาศหมายจับเหรอ
คือก็ผมไม่รู้ชื่อไงครับ
เอ้า
รู้ชื่อคนหรือเปล่า
แล้วผมจะรู้ได้ไงครับว่าคุณจะเอาความผมอ่ะ
ไม่ก็คือที่นี่ถ้าถ้ารู้ชื่อประกาศครับแต่ถ้าไม่รู้ชื่อก็คือมีหลักฐานอยู่ก็สามารถจับได้เลยในกรณีอ่านอัน
ตลกอะไรปะเนี่ย
ครับเรื่องยีราวุธก็คือถ้าถ้าเจ้าหน้าที่ไม่มีหลักฐานน่ะจะไม่สามารถจับย้อนหลังได้ แต่ถ้าเจ้าหน้าที่มีหลักฐานสามารถจับย้อนหลังได้ทุกเมื่อเลยครับเพราะว่าไม่มีอายุอายุความ
โอ้โหไอ้เหี้ยตลกอะไรปะเนี่ย
แต่ถ้าในเมื่อถ้าถ้าเรารู้ว่าเป็นใครรู้ชื่ออะไรเงี้ยตำรวจจะประกาศหมายจับ
งั้นอันงั้นทำเลยครับทำคดีเลยครับแม่งหมดอารมณ์แล้วอะเอาเลย ไอ้เหี้ย
ไม่อยากคนตัว
กดปัญญาอ่อนชิบหาย
ประกันอาวุธไหมครับ
ไม่ประกันครับทำเหี้ยอะไรทำเลยครับเร็วๆครับ ตลกดีกฎหมายตลกดี ตั้งแต่เมื่อวานแล้วไอ้เหี้ยเขาตีกันไปยืนยืนดูเขาตีกันไอ้เหี้ยตลกชิบหายหน่วยงาน
อะไรครับเนี่ย
แจ้งด้วยครับยึดกี่วันแจ้งด้วยครับ
สามวันครับ ตอนทั้งหมดสองหมื่นห้าสามสิบนาทีนะครับเป็นทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่
เอ้ย escort ไว้แล้วปลดมือเขาจะได้ไม่มึน
ตลกชิบหาย
ทำทำเหมือนที่เราเคยทำ
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยแล้วให้สักคนใส่หน้ากากทำไมอ่ะกูอยากรู้ ไอ้เหี้ย ไม่มีหมายจับไม่มีเหี้ยอะไรเลย คุยมีหลักฐานมันก็ลง Discord ดิกูเห็นลงอย่างเลยปลด limit ปลด limit ประกาศจากตำรวจเนี่ย ไอ้เหี้ย เนี่ยกูเห็นลงยังเลยเนี่ย ประกาศจากกรมตำรวจออกหมายจับชื่อคดีฉ้อโกงไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนแล้วมึงมีรูปแล้วมึงไม่ลงทวิตล่ะ Discord ไอ้เหี้ยที่อย่างงี้ ควย